น้องก็วนกลับมาใหม่
มันก็กลับมาหาเฮาใหม่แล้ว
ให้น้องธิดาลาวไป
ครับขออนุญาตถ่ายหน่อย พี่สาวครับติดตามทุกคอนเสิร์ตน้องเลยติดตามทุกน้องเลย
ตุ๊กตาตัวนี้น้องอุ๋งอิ๋งเคยให้น้องธิดาลาวไปนะคะ
โอ้โหสั่นทั้งตัวเลยวะเนี่ย
ไปถ่ายในสมัยอยู่ เยาวราช ปี 63
อ๋อ
จงเปิด
ไปเดิน เดินกินอาหารเยาวราช
จงเปิดตามสัญญาเอาเงินมา ถวายมาให้น้อง ครับขอบคุณมากครับ ขอโทษครับ
เรียบร้อยค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้คือดาราท่านหนึ่ง ได้แล้ว
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ พาน้องเสร็จแล้วค่ะ พาน้องออกตรงนี้นะจ๊ะ
เออเธอกระเป๋าเธอตุ๊กตา
เดี๋ยวมองกล้องนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะ
หลานแน่
เลย
เปรี้ยวไหม
ถ้ามันมีเม็ด เอาออกมานะคะ ถ้ามีเม็ดนะ ถ้ามีแข็งๆนะ
ทำไมชอบทำร้ายผู้หญิง
ป๊าดกินเทละสองกีบเลยอลิส
แซ่บปะ แซ่บปะ
แลนล่มคือจังสิให้นี่ล่ะ แต่ว่าแลนมาปุ๊บมาหอมแก้มเอื้อยแหม
เสือน้ำเงินแม่นหยังวะ
พ่อยุทธนี่
มีเสือลายรอง
เจ้าย่าให้คอยแล้วน้ำใบบก
บ่มีค่ะ
เบิดแล้วแม่จ้า เหลือซ้ำนี่เลยค่ะใส่ก็เหลือซ้ำนี่เลย
กำลังวิ่งไปสิฮอดท่าน้ำแล้วที่มัน ฝากซื้อ
เหลือเท่านี้เลยจ้ะ
โทรบอกคนบ่ได้บอกมีเขียวกับแดงครับตัวนี้
มีซ้ำนี่เลย
เขียวกับแดง XL
เพิ่นว่าไล่ลองนี่ไหม
ไล่ล่องชมพู
ชมพูบ่มี ได้แล้วสีฟ้ามาแล้ว
เอาไว้ใส่ซองเอาไว้ใส่ซองมาป่าละสีฟ้า
ดูอลิสสิ กินแซ่บหลาย
ไว้ใส่ซองปลา
พ่อเอกเขาจะมาแบบว่า ซองไป ซอง ซองเงินเด็กก่อนตอนนี้3 ทุ่มเนาะ5 ทุ่มมาถามก่อน
เอาใส่ซองมาปลาพ่อ ใช่
รวยเลยทีนี้
ได้อีกอย่างหนึ่งเลย
ถ้าผู้ใด
ยังไม่ได้เหรอก่อนกลับ เอาอีกซองบอก
อร่อยไหม
ยอม
เอามา2 ทุ่ม
ใส่ไซส์อะไรจ้า
XL มีสีเขียวสีแดง
XL สีครีม
สีครีม
บอกเพิ่นว่าอยากได้ลายรองนี่ไหมลายเส้นนี่ไหม
สีเขียว สีแดง
เราเป็น
เอาดีๆเอาจากน้อยในว่ามือเรียกที่ออกมา
ไปเด้อ
ดีมากเดี๋ยวต้องไปอีก เทียบเองตัวเนี้ย แต่ว่าได้เกิดอย่างเงี้ยแล้ว นะ เอาไปที่เป็นคลิปเดียวเพิ่งคนหาร้อยรอบคนนั้นเดี๋ยวก็ยังดีออก ตัวไหนเนี่ยเอาไปเนี่ย
เป๊ะได้กับเป๊ะ
อีกไม่หวยบอก
ใบแบบบ่มีเสียงนะคะใบอีหลี ลุงแก ลุงแกซื้อเสื้อช่วยหนูหน่อยมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้บอกเดี๋ยวใส่มันเขาไหม สนับสนุนไม่เฉยไม่ได้เหรอเอามาสนับสนุนให้พ่อเป็นพรีเซนเตอร์บ้างสิ
นี่พรีเซนเตอร์
เสื้อ
ไม่แพงเลยตัวละ500
โอ้
ลุงแก่ถึงกับกุมขมับเลย
เอาที่ตัว แล้วสีขาวก็
อันนี้คือเฮ็ดผมแล้วแล้วป่ะ มา
นี่เหรอเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
800 บาท
กำนันแกบอกว่าปิดวงไปเอาวะจ้ะ
หาตรวจมา
อุ้งอิ ไปต่อเกา ไปต่อเกาก่อน ไปต่อสายเกาก่อน
มอนิเตอร์พอป่ะครับอาจารย์ไม่คง เปิดป่ะครับผมจะเรียงมอนิเตอร์ให้เอาคือดีวะครับ
เอาว่ามีหมูแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว
เสียงทำบ่พอนะ
ตายแล้ว
เก่า
วนเล่นเล่นเล่นโอ้
พอแล้วพอแล้ว
อ้า อ้า
กระซ้างค่ะเขากับมีคนกอดคือกันค่ะ
แย่
นี่บ่พอ
อุ๊ยเล่นกลับไปหาผมก่อนอีก แต่สังหลาย แต่สังหลาย วันนี้นะคะ บัตร200 บาทค่ะ หลังปั๊มน้ำมันปูเจ้า สำโรง เข้าใจไหมพี่สเตฟาน
อาจารย์เล่นเกมนี้ไม่ขึ้นในเรื่องนี้นะ
เออ
นี่บอก
ปล่อยออกมาแดนเซอร์โจกตากันว่าสัน <laughs> สะโพกเจ้านี่ล่ะ มันงามติ
เขาขายเสื้อละติ
งามอีหลีล่ะ น้องยิงบอกว่าขายให้หมดภายในวันนี้
โอเคครับ แท็กปัจจัยโอเคครับ แบ่ง เอาสี่เขาแก่ไขอันนี้ดีวะอย่างมันจาดมาก มีสายยาวบ่ พ่วงวะใส่บอกทั้งที บอกทั้งทีเหลืออะไร บ่ต้องเดินลงไปตารางหมายถึงว่าพ่วงมาใส่บอกทั้งทีซื้อ ฮะ เออสายไฟก็ได้ เอียงก็ได้ เอาโหลดอ่ะเดี๋ยวถามบอกไปก่อนครับ
คือได้ยินกันวะ
แก้ไขให้แก้ไขก่อน
โทรศัพท์บ่
ก็ไล่ทั้งทีทั้งหลาย
หรือจิตสัมผัส แบบใด
โอเคครับทราบเรื่องครับ
เอา
เปิดตีกันหน่อย โอเค
พี่พล
อาจารย์คะแก้บนนะคะ หัวหมูสามตัวค่ะ
มาแล้วนะคะ 3 3 3 8เพราะว่าเพิ่นว่า ปลา ปลากับ8 3 8 8 3แม่นเนาะ พี่มอนก็ว่าใช่
เนื้อเพลงไงเนี่ยอันเอาเนื้อก่อนเอาเนื้อก่อนค่ะ
เอาเนื้อก่อนเอาเนื้อก่อน แม่นบ่สามเนาะ
ค่ะ
หัวหมูห้าห้าหัวหมู หาหัวกับห้าห้าแปดแปดห้าแปดห้าสามสามห้าแปดเคบ่ไกลนี่
คะ แก้บนนะคะ
ค่ะ
ฮะ
บ่ได้ยินดอกเอี้ยได้ยินผู้เดียว
อิหยังอาจารย์